เปิดจองแล้วบ้านตัวอย่างทาวน์โฮมตกแต่งครบพร้อมอยู่ได้เลยหลังนี้ โซนแรกห้องนั่งเล่นตกแต่งอย่างลงตัวและมีความทันสมัย และมีพื้นที่สำหรับรับประทานอาหาร ในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้า แอร์ ตู้เย็น เราแถมให้หมดเลยนะ ฟังก์ชันภายในบ้านนะคะ เป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำภายในห้องนอนใหญ่นะคะ มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบเซตเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า และยังมีห้องน้ำส่วนตัวภายในห้องนอนอีกด้วยนะคะ ถัดมานะคะ ห้องนอนที่ สอง ก็ตกแต่งมาไว้สำหรับน้องๆหนูๆติดวอลเปเปอร์น่ารักน่ารักทั้งห้องเลยด้วยนะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็กว้างขวางมีสุขภัณฑ์ให้ครบเซตแถมยังแยกพื้นที่เปียกแห้งให้ด้วย พื้นที่ด้านหลังบ้านนะคะ ก็ต่อเติมมาพร้อมสำหรับห้องครัวแถมยังมีมุมซักล้างเล็กๆข้างๆอีกด้วยนะ ในส่วนของหน้าบ้านก็ปูกระเบื้องออกมาให้เรียบร้อยแถมยังมีมุมนั่งเล่นข้างๆ และมีพื้นที่สำหรับจัดสวนเล็กๆหน้าบ้านอีกด้วยนะ โดยโครงการนะคะก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากแหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีทั้งห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล รถไฟฟ้าแถมยังอยู่ไม่ไกลจากสนามบินดอนเมืองอีกด้วยนะ โหโห ซื้อหลังนี้ลากกระเป๋าเสื้อผ้ามาใบเดียวยังได้เลย